นี่สวัสดีครับ เรา พามาดู ที่ใส่อาหาร DIY นะครับ จาก แกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับนี่ เบื้องต้นที่เรา ทำมาก็เพราะว่าที่เราใช้อยู่เนี่ยครับ มันก็จะแตกประมาณนี้ครับวัว กินนะครับ รอกินกันเลยเรามา ทดสอบดูนะครับว่า กินแล้วจะเป็นยังไงนะครับว่า ใช้ได้ไหม ก็โอเค ถ้าตัวเดียวนะน่าจะโอเคอยู่นะครับ อันนี้ สองตัวก็จะ ลองดูไปครับว่าติดอะไรไหม อันนี้เราก็ DIY เอานะครับ ถ้ามีอยู่ก็ลองเอามาปรับดูนะครับ เพราะว่าใช้กะละมังแล้วก็ แตกบ่อยนะครับ เวลาเนี่ย หล่นเข้าไปในคอกเราก็จะเหยียบก็เลยแตกนะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติกเหนียวนะครับสำหรับแกลลอนน้ำมัน ก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการแตกนะครับ แต่จะแย่งกันแล้วมันแคบนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ